กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ กับผม นายเกชา ศักดิ์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ขอหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะครับที่ จังหวัดนนทบุรีถนนราชพฤกษ์ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างช่วงการก่อสร้าง การจราจรติดขัดมากเพราะว่า ผู้รับจ้างนั้นได้ปิดช่องทางไปฝั่งละ1ช่องทางจราจร โดยที่ไม่มีการจัดการจราจรที่ดี นะครับไม่ทางเบี่ยงทางเลี่ยงนะครับที่เอาไว้อำนวยความสะดวก ซึ่งปัญหานี้เนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนเพราะว่า ถนนสายนี้เชื่อมต่อกับถนนสาทรนะครับจากแล้วก็จากกรุงเทพมหานคร จากปิ่นเกล้าเข้าไปและจาก บรมราชชนนี338ก็ไม่ต้องไปรวมที่เส้นทางนี้ก็ขอฝากท่านประธานได้ให้ หน่วยงานและก็การจัดการจราจรได้แก้ไขปรับปรุงได้มีการจัดการที่ดีขึ้นด้วยครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการที่ปัจจุบันนี้เรา มีการจดทะเบียนรถ EV เนี่ยเป็นจำนวนมากถึงปีนี้คาดว่าประมาณสัก 80,000 คัน ทั้งประเทศเนี่ยมียอดขายรถประมาณ 900,000 คัน แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ป้ายบอกว่าสัญลักษณ์ของรถ EV เนี่ยเรายังไม่ได้ ลงไว้อย่างชัดเจนว่าควรจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะครับเพราะว่ารถ EV นั้นเป็นรถเฉพาะ เป็นรถที่มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงด้วยประการหนึ่งนะครับก็ขอแจ้งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องโครงข่ายนะครับถนนเพื่อรองรับ การที่มีรถ จำนวนมากนั้นนะครับทางยกระดับบรมราชชนนีที่เคยจะสร้างถึงถนนเพชรเกษมปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมพุทธมณฑลสาย3ยังมีความคืบหน้าแต่อย่างใด ส่วนถนนมอเตอร์เวย์นั้นนะครับ พี่น้องที่มาจากภาคใต้นั้นไม่สามารถเชื่อมกับถนนมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีได้ เพราะถ้าจะเข้าต้องผ่าน แยกมาลัยแมนซึ่งการจราจรติดขัดหนาแน่นควรจะเชื่อมตรงถนนเพชรเกษมช่วงสักกระเทียมประมาณกม.ที่70เพื่อลัดเข้าไปที่ มอเตอร์เวย์บางใหญ่เมืองกาญได้นะครับเพื่อได้ความสุขสบายและเป็นวงแหวนอีกวงหนึ่งด้วยเช่นกันครับผมขอบคุณมากครับ